ค่ะขอเชิญพันตำรวจโทอายุธนสารโสภิน รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม กล่าวรายงานต่อท่านประธานตามโครงการฝึกอบรมทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสืบสวนและงานจราจรในสถานีตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามเชิญค่ะ
เรียน ท่านพลตำรวจตรีพรชัย ชลอเดช ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ที่เคารพ กับผมพันตำรวจโทอายุธนสารโสภิน รองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ขอขอบพระคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้กรุณาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสืบสวนและจราจรของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2567 ในครั้งนี้ ด้วยสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาค 4 ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดดำเนินการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจ เพื่อฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามสืบสวนและงานจราจร ในสถานีตำรวจประจำปีงบประมาณ 2567 ขึ้น ตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการและกำหนดการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 4 ถึง 9 กันยายน 2567 ซึ่งมีผู้รับการฝึกอบรมในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามดังนี้ 1. ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 1,384 นาย 2. ครูฝึกและวิทยากรจำนวน 34 นาย รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,418 นาย ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้าราชการตำรวจมีความรู้ความเข้าใจในการใช้อาวุธปืนให้เกิดความมั่นใจในการยิงปืนประจำกายได้อย่างปลอดภัย ลดการสูญเสียจากการปฏิบัติหน้าที่ และสามารถป้องกันประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้อย่างมืออาชีพ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามกล่าวเปิดการฝึกอบรมโครงการฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกัน สืบสวน และงานจราจรครับ
ท่านรองผู้ว่าการ ท่านผู้กำกับการ ท่านหัวหน้าสถานีตำรวจ และผู้เข้ารับการฝึกทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามงานสืบสวนและงานจราจรในสถานีตำรวจ ของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 67 จากคำกล่าวรายงานของพันตำรวจโทอายุธ ธนสารโสภินรองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวมาโดยตลอด จึงได้มีนโยบายที่จะเพิ่มทักษะการยิงปืนทางยุทธวิธีให้แก่ข้าราชการตำรวจ เพื่อให้มีทักษะในการใช้อาวุธปืนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความชำนาญในการยิงปืนทางยุทธวิธี ขอให้ทุกคนตั้งใจในการเพิ่มทักษะยิงปืนให้กับตนเอง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ซึ่งการฝึกทักษะยิงปืนในครั้งนี้ จะส่งผลให้ทุกคนเกิดความมั่นใจในการใช้อาวุธปืนได้อย่างปลอดภัยลดการสูญเสียจากการปฏิบัติหน้าที่และสามารถปกป้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้อย่างมืออาชีพนะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับก็ เรามาฝึก ทักษะในการยิงปืนในครั้งนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจนะครับแล้วก็ฝากท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ ช่วย มอบความรู้ให้กับผู้เข้ารับการฝึกอบรมนะครับให้มีความชำนาญแล้วก็ฝากพวกที่ได้รับการอบรมไปแล้ว เมื่อไปถึงสถานีตำรวจของท่านให้ไปฝึกหมั่นทบทวนนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ในการ ฝึกอบรมครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับอาวุธปืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อฟังครูฝึก เชื่อฟังวิทยากรนะครับในการที่จะเข้าอบรมนะครับถ้า อาวุธปืน มันไม่มีคำว่าขอโทษนะครับ ผิดพลาดไปเนี่ยมันถึงกับชีวิตเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านวิทยากรครูฝึกเข้มงวดในการฝึกอบรมครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ผมขอขอบคุณ วิทยากรครูฝึกทุกท่านนะครับที่มาให้ความรู้และก็ทักษะในการยิงปืนในครั้งนี้ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิด การฝึกอบรมโครงการฝึกทักษะยิงปืนให้แก่ข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่งานป้องกันปราบปรามงานสืบสวน และงานจราจรในสถานีตำรวจของตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามณ บัดนี้ครับ